อย่านอนนะ ขัด ขัดผิว เออ เออ ขัดผิว เอาไปพูดอีก อย่านั่ง อย่านั่ง โอ้ย อย่านั่ง โอ้ยเนาะ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แม่ๆ ครับ สวัสดี โอ้ย อุ้ย เสียง อุ้ย เสียง ครับแม่ๆ FC ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แม่ๆ FC เราจะพาฉีดล้างกันนะครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ขัดนะ ฉีดล้างอย่างเดียวก่อนนะครับ โอ้โห หลังยังไงยังมีชัวร์ เอา เอา โอ้ย โอ้ย มือหนึ่งถือ มือหนึ่งฉีด ไม่ค่อยถนัดนะแม่ โอ้ย แล้วเป็นอย่างมัน เอา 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 โอ้ ขัด ขัด ขัดเร็ว เออ ขัด ขัด เอา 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 มักหลาย เอา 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 ขัด ฉีดไปงู เอา หน้าเริ่มเสร็จแล้ว โอ้ เจ้าเอ้ย โอ้ย ต้องสับขาหลอก แล้วมันจะกินน้ำอะไรขนาดนั้น เอา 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 โอ้ อย่านอนนะ ขัด ขัดผิว เออ เออ ขัดผิว โอ้ย โอ้ย ขัดผิวแล้ว ขัดผิว ขัดผิว เอา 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 กินท้องแตกเบิ่งมื้อนี้ จักกินจักเล่น ขัดผิว ขัดผิว เออ ขัด ขัด ขัดเร็วๆ นั่นบักเข็มปะเกาะ โอ้ย เสร็จง่ายบ่น้อมื้อนี้ เอา ท้องแตกตายปะ ท้องแตกไป กินอิหยังคักแน่เนี่ย มาครับขัดต่อครับขัดต่อครับ เจือนไปละ ถูออก ถูออกเร็วๆ ถูออก ไป พันเท่านี้นะครับได้ประมาณนี้นะครับแม่ๆได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปปิดน้ำกันนะครับ ครับมาดูกันต่อครับ ขัดเร็วๆเดี๋ยวมีเห็บนะ เอา ถึงขั้นตอนการขัดครับแม่ FC ถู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  ถูเลยเจ้าถูถูถู ถูถูถู หมุนหมุนกลับหมุนกลับ ขามันติดอ่ะนั่นถู ถูถู ถูให้หมดถูให้หมด ดูท่าถูครับดูท่าถูค่ะ <laughs> อาบได้ประมาณนี้นะครับแม่ๆล้างได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้น้องก็ถูก็จะสะอาดนะครับ ว่าน้ำ นองเต็มพื้นแล้วนะครับแม่ๆ คือสิมวนคือสะใจเนาะเสียงเพิ่นถูเนาะ อ้อมไปอีกคุณ เจ้าอ้อมไปอีกแล้ว อ้อมไปพุ่นอีกอย่านั่งอย่านั่ง โอ้ยอย่านั่งโอ้ยเนาะ อย่านอนนะลุกขึ้น ลุก ลุกขึ้นเร็ว ลุกโอ้ย พอเสียคัดซื่อๆก็เลย ลุกขึ้น เอาโอ้ เอาถูถู ถูเจ้าถูถูถู โอ้ยเนาะ เลยเปื่อนเลย เดี๋ยวไปหาไม้กวาดมากวาดปัดน้ำออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้ย้ายน้องเข้าห้องในนะครับแม่ฟรีไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะได้ย้ายน้องเข้าห้องในแล้วน้องก็ไม่ได้อยู่ที่แฉะแล้วนะครับเดี๋ยวรอน้องขัดผิวเสร็จนะครับก็จะย้ายน้องเข้าแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับแม่ฟรี ถูถูถู เอา มานี่เลยเจ้า เจ้ามานี่เร็ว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  เจ้ามานี่เร็ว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  เอาถูถูถูเร็วถูเร็ว ถูเร็วเร็วเร็ว ถูถูเจ้าถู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  ถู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  นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ย ถึงไหมเบนเอาลูกจะกินนมเถอะ ไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแม่ เดี๋ยว <coughs> เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงอยู่นะครับแม่ นะครับเป็นข้าก็จะกินนมนะครับอ่ะเฮ้ย กินนี่ยังกินแป๊บเดียว โอ้ยเดี๋ยวสิมุดไปเซ็นเอา โอ้ยมุดโอ้หุ่นคัดหัวคัดหัวเอาถูหัวเอาสุด เล่นเสร็จก็เติมพลังเลยเนาะ เล่นเสร็จก็เติมพลังนะครับแม่ ดูฟังเสียงใกล้ๆ โอ้มีการอายอยากอายอีกมีการอยากอายอีกมีการมาไล่อีกเนาะโอ้ ไล่ผมนี่อีกอยากอายทีเดียวเหนียว เอา เสียงดูดไหม อิ่มแล้ว เอากินอีกไว้ดำลูกกินอีกเถิบมาแล้ว ถ่ายใกล้ๆนะครับระยะนี้นะครับไม่ได้ซูมนะครับระยะนี้ถ่ายให้เห็นเลยฟังเสียงด้วย
พระเข้าไปอันนั้นเด้มึง เขาไปอันนั้นบ้านพระล่า ไปรู้แล้วผู้คนเขาบวช
กินข้าวแข็งปะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ กินข้าวเสียเจ้าเอ้ย โอ้ กินทีเดียวไงเลยตัวนี้กินนนเนี่ย <laughs> เอาละครับแม่แม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีโอ้ยอุ้ยเสียงอุ้ยเสียง เอาเสียงเสียงเสียง เสียงเร็วเร็วเร็วเสียงเสียงเสียง โอ้ยเสียงใสมากเลยบ๊ายบาย